สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่มที่ 2 กลุ่มซุปเปอร์มัมนะคะ วันนี้จะนำเสนอโครงการการเพิ่มช่องทางโฆษณาให้กับหมู่บ้านจัดสรร INTARA VILLAGE นะคะ หมู่บ้านจัดสรร INTARA VILLAGE อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น บ้านเดี่ยวบรรยากาศธรรมชาติ ที่ออกแบบมาเพื่อการพักผ่อนอย่างแท้จริง ท่ามกลางความร่มรื่นที่เหนือกว่านะคะ โดยยึดหลักการอาศัยใกล้ชิดกับธรรมชาติ เพื่อให้คุณผ่อนคลายไปกับบรรยากาศพื้นที่สีเขียวรอบตัวค่ะ
ค่ะสำหรับ INTARA VILLAGE บ้านไผ่นะคะเป็นโครงการบ้านจัดสรรที่สั่งสร้างตามการจองของลูกค้าค่ะโดยจะไม่มีแบบบ้านตัวอย่างหรือ sales gallery นะคะจะเป็นการที่ลูกค้าวางเงินดาวน์เงินทำสัญญา จึงจะสั่งสร้างค่ะราคาบ้านจะเริ่มต้นอยู่ที่ 2.39 ล้านบาทค่ะโดยจะมีรูปแบบบ้านอยู่ 2 แบบนะคะรูปแบบที่ 1 จะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 122 ตารางเมตรค่ะ รูปแบบที่ 2 พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 123 ตารางเมตรค่ะ โดยทั้ง 2 รูปแบบนะคะจะมีพื้นที่ดินเริ่มต้นที่ 62 ตารางวาถึง 72 ตารางวาค่ะ โดยลูกค้าสามารถออกแบบปรับเปลี่ยนรูปแบบภายในได้ตามใจที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ
INTARA VILLAGE กิโลเมตร 14 บ้านไผ่ พร้อมให้คุณจับจองได้แล้ววันนี้ โทร 0868530194 หรือ 0868622598 ขอบคุณค่ะ